ไปจังใดมาจังใดคือได้มานำกัน ป๋าสองคนนี่ <laughs>
วันนี้ปีใหม่ไงแล้วเวียนบรรจบมาเจอกัน
เอา อ่ะสวัสดีปีใหม่มาทุกคนเนาะ
ปีเก่าไม่เคยได้เวียนบรรจบมาเจอกันเนี่ย
<laughs> โอ้นั่งคนละทิศละทาง <laughs> ทุกคน วันนี้อากาศร้อน นั่งคนละทิศละทาง นั่งคนละมุม
ว่ามาไปแล้วไปขอพรอะไรอ่ะ
ขอพรอยากได้งาน
พอหลายอย่างอยู่
มาแล้วก็ได้ให้เรา
ฮะ
<laughs> ขอพรให้ได้งานเร็วๆ
อ๋อแล้วขอพรให้ได้งาน พอกลับมาแล้วลูกสาวก็มีงานเฮ็ดบัดนี้
แม่น
โอ้
ได้ไวอยู่เนาะวะ
ได้สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคน พบพ้อกันคลิปนี้ก็พาทุกคนเดินทางมาเฮือนสาวบัวคำเนาะ <laughs> เฮ็ดหยัง พา FC มาหานี่
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆ
<laughs> นี่เด้ป่า มาหาคนนี่แหละ <laughs> อ่ะสวัสดีเด้อเนาะป่าทั้งสอง
มาที่
<laughs> ผู้ประจักของฝากของต้อนเนาะ
แล้วทำอะไร
เมื่อเช้ากินลวกผักกับป่นหมักพริก
สาดปูไปเนี่ยนี่นั่งเบิดกันบ่
นั่งไม่กินอะไร
<laughs> อ่ะเชิญนั่งป่า <laughs> นั่งก็นั่งแฟ่นั่งเตียงกันนี่แหละ
มาเลยแม่นาง
แล้วแย่งไปเลย
แนน
ป้ามื้อนี้ไปจังใดมาจังใดคือได้มานำกัน ป่าสองคนนี่ <laughs>
วันนี้ปีใหม่ไงแล้วเวียนบรรจบมาเจอกัน
เอา อ่ะสวัสดีปีใหม่มาทุกคนเนาะ
ปีเก่าไม่เคยได้เวียนบรรจบมาเจอกันเนี่ย พอดีปีใหม่นี่
<laughs>
เวียนบรรจบมาเจอกัน
ไปเปล่า อาย
สะพงไปใช่มื้อนี่
ไปนะ
โอ้ไปนะ
นั่งอยู่ป๋า
อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่ง นั่งมึงปูสาดไปแล้วอ่ะ <laughs> เจ้าบัวก็ว่านั่ง
เดี๋ยวไม่หนีบเลย
นั่งตัวที่บ่ปูสาดจะได้อันตะปูสิเจาะกางเกงเนี่ย
ไม่บ่ดีหนีบก้น
นี่นั่งทางนี้นั่งที่ปูสาด
บ่คืออยู่บ้านเพิ่นได้เนาะนางโต๊ะนม
อะไรใครเนี่ย
ไข่ปรุง
ไข่ทรงเครื่อง
ทรงเครื่อง
เอาไม่มาตัวเล็ก ตัวเล็ก
ได้อิหยังมาฝากมาม่า มาม่าขนมบ่
มาขนม ป๋าตุ้มตาไปมาฝาก
<laughs> ฮะนั่งคนละทิศละทาง <laughs> ทุกคน วันนี้อากาศร้อน นั่งคนละทิศละทาง นั่งคนละมุม
ว่ามาไปกินขนมบ้าง เรา
ป๋าได้อะไรอีกแล้วทุกคน
คนละตัว
โอ้ตุ๊กตาเหรอ
เอาจังไดเป็นที่เอาบ่
อยากได้อยู่บ่
เอาบ่ลูก
อยากได้
เอาบ่ เอาไว้เอาให้ได้เอา
จะได้เอา
<laughs>
ขอบคุณนะว่า
โอ้แล้วเอาสีแดง
ภาษาลาวขอบใจเนาะ
มักสีแดงวะ เอาผมมักสีว่าสัก สีแดงเข้มแท้ แดงเข้มดีเนาะน้องถูกแท้
ทำไมตาไม่เหมือนกันน่ะ
ฮะ
เออ
ทำไมตาไม่เหมือนกัน
อ้าวหมีภูก็อย่างนี้สิตามก็
ดำ
อ่า
คนละสี
ตา
ดำข้าง
อ้าวเหรอ
อะไรไม่เคยเห็นหมีอ่ะ
เคยเห็นแต่หมีภูที่เป็นสีเหลืองๆก็ตามันก็เท่ากันนี่
ไม่ตามันเนี่ยขอบดำมั่งขอบอะไร
มีแพนด้า
อ๋อ
ไม่แล้วเคยเห็นหมีแพนด้าไหม
มีแพนด้า
เคยเห็น
เออ มันก็จะเป็นประมาณนั้น
แล้วไปกันเมื่อเช้าเนี่ย
เอาแล้ว
ไปกันเมื่อเช้าเนี่ย รับของกันดิทำไงกัน
ให้แสดง
อ่ะ
เอาละแม่ลูกว่าเพิ่นได้มาม่าขนมมาฝาก
เอานกมือ
เอาบ่ ว่าเอากลับเด้อ
คนขี้อาย
เอาบ่
คน
ขอบคุณเอานะแม่ลูก
เอานกมือเอาได้ไหมลูก
วันนั้นเขายังให้
เจ้าบ่เอาค่อยขอบคุณเอาเด้ดิ
เขา
เอาได้แม่
ล้างจาน
เอาได้แม่สะบัว
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
<laughs>
คนขี้อาย ไม่ได้กินเก่งหามาอาย
แม่เป็นคนรับลูกเป็นคนกิน <laughs> เอานั่งนี่ป้าปวดขาแล้วนะ
จะได้เอา นะ เอาได้ไหม
ปวดเลย
อย่าอมแม่อย่าเชื่อ
เมื่อคืนไปเต้นหน้า
เฮ้ยอย่าขืนดิ
เออเมื่อคืน
ห้างข้าวสารสอง
ไปเข้าดาวที่ไหนกัน
ก็โน่นแหละที่ไหนอะนะที่ไปกันอ่ะ
อืมไม่ชวนเลยเนาะ
เออ
นมๆไป <laughs> นมๆไปเที่ยว
เฮ้ยเกินไม่อยากกิน เนาะ
ที่เซโนบอก
ฮะ
ไปเข้าดาวที่เซโน
อ่าแต่ไม่รู้ว่า
อย่าแทรก
อ๋อ
มันตรงไหนก็ไม่รู้อะ
อย่าให้มันไม่จีพับอึ่ง
พากันกินข้าวมาแล้วบ่เนี่ย ป๋ากินข้าวมาหรือยัง
กินแล้วนู่นนะ
นะ กินแต่ขนมปังมา
ไอ้คนนี้
กินอม
ลูกสาวอีกคนชื่ออะไรนะ
เบียร์
ไอ้เบียร์
เบนเบียร์
เบียร์ เบียร์ ออกมานี่ดิ
แม่นหยังวะ
เบียร์
เบียร์แม่นหยัง
เนี่ย
<laughs> สบายดีน้องเบียร์
แล้ว
สวัสดี
ไปไหว้พระได้อะไรมาบ้าง นอนหลับอย่างเดียวเลย ไปแล้วไปขอพรอะไรอ่ะ
ขอพรอยากได้งาน
พอหลายอย่างอยู่
มาแล้วก็ได้ให้เรา
ฮะ
<laughs> ขอพรให้ได้งานเร็วๆ
อ๋อแล้ว ขอพรให้ได้งาน พอกลับมาแล้วลูกสาวก็มีงานเฮ็ดบัดนี้
แม่น
โอ้
ได้ไวอยู่เนาะวะ
ได้ไวอีหลีเนาะ เห็นผลไวอยู่เด้
คันบ่ไปง่ายก็ยังเพิ่นเอาคนอีกเพราะว่าคนก็อยากเข้าอยู่ก็ได้ว่าแต่ว่าอยู่นำสาวแก้วหั่นเด้ เพิ่นให้ลงไปไว้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
น้องสาวหลาย โอ้ได้กระตือน ได้เฮือนเพิ่นก็ แต่ก็อยู่กับแฟนสองคนบ่ได้มีผู้ใดพ่อแม่เสียไปแล้ว
อย่านะทำไมอยากได้การ์ตูน
อ่า
ใหญ่แล้วสิดิ้นหยังก็
เอาแล้วป๋ากลับวันไหน ป๋า
คงจะประมาณ
ป๋า
ป๋าต๋องนี่นะมั้งป๋าต๋องกลับเมื่อไหร่
โอ้ผมเอาแน่นอนไม่ได้
อ้าว
<laughs>
เราก็ว่าจะกลับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ประมาณวันที่2เนาะ
ก็ คือกันนั่นแหละเดี๋ยวดูก่อนมันจะ
เมาแน่นอนผมไม่ได้ งานผมสั่งลูกน้องได้
<laughs> คุมงานผ่านโทรศัพท์บ่
ทำไมกางเกงขาดผมซื้อกางเกงไม่ดูไง
เอาแล้ว
นั่งไม่รู้นั่ง
มา
เนอะ
นั่ง
ตองไม่หันหน้ามาทางนี้
นุ่น
อ่าเฮ็ดบัตรเลย
แม่น แล้ว
อ๋อบัดนี้ก็แม่สิอยู่สองคนติบัดนี้
ไอ้นี่ทำบัตรแล้ว
กับแนน
ทำแล้ว แม่มีงานกับหอบน้ำล้างอีกแล้วจัก
อ๋อ เจ้าก็คันมีงานก็ยังสิลงอยู่บ่ไทยน่ะ
จักแล้วฟัง
ไผสิอยู่บ้านอยู่เฮือนท่าซะ
ฟังเบิ่ง
ตอนตะกี้คือว่าบ่อยากป้าบ้านป้าเฮือน บัดลูกไปไปสิหอบนำกันบัดนี้
อย่าเฮ็ดเดี๋ยวโอ้ยสิไปดึงกันอยู่เนาะ
เจ้าเพิ่นมีงานให้ทำอยู่บ่จัก หาปลา
เอาไปกินได้ไหม
ป๋ามีงานให้ทำอ่ะ
น้อง
ไม่มีป๋ายังไม่มีงานทำเลย
<laughs>
เอาแล้วไม่กินเนี่ย
เพิ่นอยู่ทางใดเด้เพิ่นน่ะเนาะ
อย่าไปอาย
ถามเพิ่นนั่นแหล้ว เอา ทำความรู้จักกันแล้วเด้อเนาะ
อยู่จัน
จัน
ทบุรี
นี่ ถ้าเกิดอายแล้ว ไม่ได้กินนะ
ใกล้กันอยู่บ่จันกับอัน
จันทบุรีอ่ะ จันทร์กรุงเทพอ่ะ
อืม
300 กว่าโล
อืม
300 200กว่าโล
คนละโยชน์เนาะคนละโยชน์
สายเก่าเว้ย300
อันนี้ขึ้นมอเตอร์เวย์ก็200 กว่าโล กับ300เหมือนกัน
อ๋อมาจากโน่นนะ
ไม่ อันนี้ก็อยู่แถวลาดบัวหลวงไออยู่แถวไหน
จาก นนทบุรี
นน ออกนนขึ้น200 กว่า แต่ถ้าเกิดผมไปหาลูกสาวอ่ะ ผมส่วนมากจะออกจากนครนายก
ดูเด็ก ดูเด็กแอบข้างหลังแม่ด้วยกินขนม
ไประยองไปบ้านเพ
แซ่บบ่
เนี่ยนะ
ฮะ แซ่บบ่แนน
นี่แต่งตัวไปไหนเนี่ย
แซ่บ แซ่บ
ไปเฮ็ดงาน
ก็นี่แหละเขาจะไปไทยนะวันนี้นะ
ไปทำงานกรุงเทพ
ไปวันเนี้ย
โอ้นึกว่าไปทำงานแถวนี้
ใช่
ไปสามพี่น้องเลย
สองพี่น้อง
สามทั้งพี่เคย
เอาแล้วแฟนเขา
ที่เคยยังไม่ได้ไป
เอา
ยังไม่มีงาน เอาแต่ผู้หญิงเด้
ส่วนมากเขาแต่ผู้หญิงเวลาทำงานร้านอะไร
ร้านครูผัวเมีย
ฮะ
ขนมจีน
ร้านขนมจีนเจ๊นุชอยู่นนทบุรี
เดือนนึงเท่าไหร่ประมาณ9,000ได้
วันละ300
350
350ก็เดือนละ
ได้เฮ็ดทุกวันบ่
1,000 ก็ 500
ทุกวัน
ก็9,000
วันแหละขนมจีนเห็นไอ้แถว
เออ
มันอยู่กับ
ที่จันก็
ก็เขาทำทุกวันเนี่ย
หมื่นก็ 500
จันก็มี
เหรอ
วันละ350
ก็300บ่
350
โอ้ย จะไปทำงานอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย ไม่ได้เชิญนะเนี่ย ไปเชิญลง
คนที่จะไปบอก 300คนหางานบอก350 แสดงว่าหักหัวคิวซะดิ
ร้าน ขนมปังก็เดือนละ9,000แต่เขามีที่นอนไม่ต้องไปเช่า
อ๋อ
ที่นั่น
เขาอยากเอาคนอยู่บ่ล่ะ
เป็นจังไดมาหมู่บ้านนะนี่ปะเคยมาจักครั้งแล้ว
ก็เขาเอาเขาเก่งของเขา
ไม่เคยมา
อ๋อเพิ่งเคยมาครั้งแรกบ่ หมู่บ้านนี้
ก็ตอนนั้นเขาจะเอา เขาเอาแต่ผู้หญิง
มา
ร้านขนมปัง
<coughs> มาเที่ยวลาวนี่
ก็
ตั้งใจมาหาสาวคนใดหรือว่ามาเที่ยวปีใหม่เที่ยวไปเรื่อย
พันบอกว่าต้อง แฟนเขาอยากแฟนเขาไม่อยู่ด้วย ใช่ไหม
เรื่อยๆอะ
ๆอ๋อ
มานั่นแหละ
มาหาคนไหน บะ
ที่ว่าแหละ
เมื่อวานที่ไปเมื่อวานอ๋อ เพิ่นมาหาผู้สาว
คุณโดนน้ำลายยืดอีกแล้ว
ไม่รู้จะ เป็นไปตามคิดหรือเปล่า
<laughs> เพิ่งมาเจอตัวจริงบ่หรือว่า
ก็เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงวาน
อ๋อ
ที่บ่าวลาว
ไม่หมายถึงว่ามารอบนี้อะเพิ่งมาเจอตัวจริงครั้งแรก
อ่า
อ๋อ
โอ้โห ไอ้นี่พึ่งพาอาศัยไม่ได้แน่
ดีแล้วฉัน
เนี่ย แม่พึ่งไม่ได้อะ
ทำไมอะปา
ก็ใช้เงินเก่งอย่างนี้ออก
<laughs> แม่โอนตังค์ให้หน่อย
ดูหมอให้อีก
โอ้โหผมนี่90%เลยไอ้70% เลยนะ
เป็นหมอดอก
เออ
หมอดู
ก็ไปซื้อหนังสือมาดิ หนังสือตำราเส้นวาสนาเส้นอะไรเงี้ย
เออ
โอ้ยผมศึกษา
โอ้ยแต่คนมันไม่มี เซนส์มันก็ ดูมันก็ไม่รู้แล้วเส้นอะไรเป็นเส้นอะไร
เขาจะบอกรายละเอียดหมดเส้น
ดูเป็นแต่เส้นมาม่า <laughs> นอนแนน
เส้นมาม่า
เราดูเป็นแต่เส้นมาม่า
เส้นมาม่าเมื่อคืนยังไม่ได้ดูเลยหิวกลับจาก
ไม่มัน
วงนั่นน่ะ
ในนี่เขา
อ้าวในวงไม่ได้มีกับข้าวขายเหรอ
ไม่มีเขามีแต่โต๊ะตั้งสั่ง
เนี่ย นี่
มีแต
เบียร์มายืน
่เครื่อง
ว่า
กิน
ดื่ม
นี่ดูสิ
อ๋อ
อันเนี้ย
ครับ
ถุงเงินถุงทองก็ดี
อ่า
บ่เห็นสิมีเงิน
เล่นวาสนา
เฮ้ย ไม่มันเยอะไม่ได้เชิญนะเนี่ย
ยังไม่ขึ้นไง
บ่เห็นสิมีเงินได้ถุงเงิน
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะได้เนื้อคู่เนี่ย
โอ้
เนี่ย
นะ
ยังไม่รู้เลย
เนื้อคู่ยังไม่เกิดยังไม่พบเลยเนี่ย
เหรออ้าว
มันจะบอกทันที
เนื้อคู่ยังไม่เกิดแล้วนี่อะไรเกิด
อ้าวไม่ใช่
ไม่
มา
ไม่ใช่เรานั่งข้างๆนี่
เฮ้ยไม่ได้เชิญนะเนี่ย
<laughs>
ไปเชิญลง
ลงลงลง ลงแม่ละ
ไม่ไหว้พระ
ป้าลูกสาวเราสิไป เฮ็ดงานกรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ยพวก สองพี่น้อง
คนโน้นก็ลูกสาวอ่ะ
แม่น ตัวใหญ่กว่าแม่ <laughs> สิไปเฮ็ดงานอยู่นนทบุรี อ้าวับมาบัดนี้ยังไปอยู่มุมนั่นแหละบัดนี้ <laughs> หลังจากมาแต่ส่งลูกสาวเนาะ ลูกสาวเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ้านเงียบไปหลายเติบบัดนี้เนาะ <laughs> อยู่สองคนแม่ลูก บัดแน่นไปโรงเรียนให้เงียบแล้วนี่
อย่าโยกให้ลูกมากัดได้ฮั่น ตีแล้วตีไป
อากาศดีอยู่มื้อนี้เนาะ แดดออกลม
มันไม่เสกตีแล้ว
เย็นๆ
ดื้อกัดไปกัน
ลูกชายไปเที่ยวแม่งจะขอแต่งกัน
ฮะ อะไรอ๋อ
โทรหาลูกชาย คอแห้งกินน้ำนะ <laughs> อ้าวผมก็ร่วงเดี๋ยว
น้ำบ่แม่นน้ำ
น้ำยังจ้ะ
น้ำสาง
เอา
น้ำบ่
เออสวัสดี
ตักมาตลอดไม่ได้กินน้ำจืด
แล้วอยู่ไหนมึงที่
เอาบ่ได้ซื้อน้ำอ่ะ
ฮะ ฮะ
อ๋อกินน้ำน้ำบ่อ
ตักมา ไม่รู้ว่าคือตกน้ำลงนะ
อีหยังว่าอยู่นี่ฮะ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
โอ้มี
หนูอยู่ไหน
<laughs> กินเป็นบ่ ตัวกินเป็นบ่
เดี๋ยวพ่อโอนเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวพ่อโอนเงินไปให้
โอ้โห อยากมีคนถามแบบนี้จังเลย <laughs> ขอเลขบัญชีหน่อยสิ
ไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้เนี่ย วันสองวันเนี่ย
ปีใหม่ขอเลขบัญชีหน่อยสิ
ก็หนูส่ง location มาเลยเดี๋ยวพ่อขับรถไป
มาวันไหนอ่ะ
ไม่เกินวันที่ 3
พ่อมาวันไหนพ่อโทรมา
เออ พรุ่งนี้เนี่ย
เออมันก็แบบซั่นได้มีแพนด้า
นี่ โอนเงินให้ก็ไม่เอานะ
อืม
มีมันก็แนวนั้นแหละ
ต้องให้ผมไปหา
<laughs>
หัวแก้วหัวแหวน
อยากเจอพ่อเนาะ
มีมันก็เป็นจั่งซั้นแหละ เป็นสิว่าหมีแพนด้า
พรุ่งนี้รู้
เอารสต้มยำ
อย่าลืมนะป่าบ้านหลังหนึ่งอ่ะ
เอารสต้มยำกุ้ง
ของแกได้แล้วบ้านหลังนึงเนี่ยไอ้นู่นเนี่ยได้รถ
สาวบุญตาก็รถคันหนึ่ง
ไปนั่งกันกว่า
สาวบุญตาก็ซื้อไงหวย สบายเลยทีนี้แนน
จะเอาอะไร
ในนภา อีกคนถูกก็สร้างบ้านให้ อีกคนถูกก็
โอ้ย
ซื้อรถให้คันหนึ่ง
12 ล้านจะไปไหนหมดอ่ะ
นะ
ซื้อหวย
โอ้งั้นเดี๋ยวผมสร้างบ้าน
ซื้อลอตเตอรี่
วิ่งวิ่งแจกอยู่แถวประเทศลาวก็หมดแล้ว
โอ้ผมไม่แจกผมแจกคนผมต้องดูคน
เอาจะโอ้ยไปแจกถูกเหรอ
นะผมแจกเฉพาะคนที่ผมรับปากไง
เอาละ เอาละ
อ๋อ
ป่าสองป่าปะทะกัน
ไม่งั้นผมก็ทำบุญทำทานไป
ป่าลพบุรีกับจันทบุรี แต่ก็ไปด้วยกันได้นะทุกคน
ได้
อมดิ
แอล
แซวกันเล่น
อมมันหวานดี
ขุนแผนแสนสถานเหมือนกัน
ตัวก็แจ๊ะเบิ่ง
ใครเป็นคุณแผน ใครเป็นขุนช้าง
ไอ้เนี่ยขุนแผนทั้งสองคน
เออหวานดีจะตาย
อ่ะโอเคนะทุกคน เดี๋ยวสิจบคลิปก่อนให้เพิ่นล่มกันหลังไมค์ <laughs> ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
<laughs> โดย
เนี่ยมาเที่ยวอย่างผมเนี่ย ผม